แล้วสรุป แกกับ partner แก ตกลงมันยังไงวะ
สรุปแล้ว เขาไม่ได้ชอบผมเราเคลียร์กันแล้วพี่
เชื่อพี่สิ พี่อะมองไม่ผิดหรอก เขาออกอาการชัดซะขนาดนี้
กูขอโทษ มึงไม่ไปได้ไหม
ถ้าพี่สัญญาผมว่าพี่จะเล่าให้ผมฟังทุกเรื่อง ทั้งเรื่องดีหรือเรื่องแย่ผมก็จะไม่ไปไหนครับ
กูสัญญา
ทำอะไรอ่ะ
อ้าว พี่ยังไม่ได้หลับเหรอ
ถ้าหลับเนี่ย มึงจะแตะกูไปทางไหน
พี่หยางก็พูดไปเรื่อยอ่ะ
สร้อยนี่ มึงไม่ได้ทำมี่เหรอ
ก็ของพี่ ผมจะให้คนอื่นได้ไง อ่ะ ของตัวเองคืนไปเลย
ใส่ด้วยดิ
พอมีแฟนแล้วทำอะไรเองไม่เป็นเลยว่างั้น เรียบร้อย
เจโบกี้
เราปาน เราปาน เราปานคะเราปานเป็นอะไรหรือเปล่าคะเนี่ย
ผม เป็นไรครับ
อ้าวนี่ขนาดเนี้ยเนี่ย โจรมันทำอะไรเหราปานหรือเปล่าคะเนี่ย น้องภูมิใจ นี่ โจรมันอยู่ที่ไหนอะคะ
ไม่มีโจรที่ไหนหรอกครับเจ๊
แล้วทำไมสภาพร้านเป็นอย่างเงี้ยคะ โอ้ยตายแล้ว มันเช้าไปสินะคะโอ้ยเจ๊ก็ลืมเลยว่าเจ๊มาทำงานเช้าเกินไป เดี๋ยวเจ๊ไปขอกินโจ๊กให้มันอิ่มอกอิ่มใจอิ่มท้องก่อนแล้วกันนะคะ เดี๋ยวล็อกไว้ให้เหมือนเดิมเลยนะคะ
พี่หยาง งี้เจโบกี้ต้องเข้าใจเราผิดแน่เลยอ่ะพี่
นี่ เข้าใจผิดอะไรกัน ดูสภาพมึงกับกูดิ เข้าใจถูกทั้งนั้นแหละ
โอ้ยพี่หยางอ่ะ
แรงเหมือนกันเนาะ
ไม่ค่อยเข้าใจทำไมต้องเป็นเธอคนนี้ ที่เข้ามาทำให้ใจที่อยู่ดีๆต้องมาวุ่นวายไม่ค่อยเข้าใจทำไมต้องเป็นเธออยู่ได้ ไม่อยากจะเจอแต่ก็คือเธอเสมอที่ปวนใจ ไม่รู้เมื่อไรที่หัวใจ ของฉันจะได้รู้ข้างในถึงคำตอบ ที่รู้หัวใจไม่ต้องการจะหาคำตอบไหนไม่สำคัญเท่ากับความรู้สึกที่ฉันมี รักไม่รู้ภาษาอะไรแต่รู้ว่ารักไง แค่มีเธอใกล้ๆไม่ต้องพูดอะไรไปกว่านี้ก็รักไม่มีภาษาแค่เพียงมองตาก็เข้าใจ ไม่ต้องแปลความหมายเธอกับฉันแค่เรานั้นรู้กันสองคน รักไม่มีภาษาแค่เพียงมองตาก็เข้าใจ ไม่ต้องแปลความหมายเธอกับฉันแค่เรานั้นรู้กันสองคน
พี่หยาง กล้องอ่ะพี่ลบแล้วใช่ปะ
ลบแล้วอ่ะ แต่ว่า เก็บไว้ในนี้หมดละ
พี่หยางก็
เห็นไหมเชียเจ๊บอกแล้วว่าสองคนนี้ต้องมี something กันแน่ๆ
เจ๊แต่เขาก็อาจจะแค่สนิทกันเฉยๆก็ได้นะ
ลบจริงๆใช่ปะ
จุกจิกจุกจิกนุกนิกนุกนิก เขาจะมาแบบแค่มีอะไรคลุกกันได้หน่อย
ไม่รู้ว่า จัดของอยู่ตลอด อุ้ย
ค่อยๆสิตายแล้ว
ไม่ต้องซุบซิบกันหรอกครับ ผมกับภูมิใจอะ คบกันแล้วจริงๆ
แล้วจะมาห้ามทำไมตะกี้อะไรอย่างเงี้ยฮะ
ทุกคนครับ เฮ้ย อย่าบอกนะ
โอ้ พี่เจมส์จริงด้วยอ่ะ
มึงไม่ไปกินกับพวกกูไว้แท็ก
เออ เดี๋ยวมันเย็นแล้วไม่อร่อยนะมึง
กูไม่หิวอ่ะ เออ กูยังไม่มีโอกาสได้บอกมึงเลย ยินดีด้วยนะเว้ย เรื่องพี่หยางอะ
นี่มึงมีเรื่องหนักใจอะไรหรือเปล่าวะไอ้แท็ก
เฮ้ย คนอย่างกูจะมีเรื่องอะไรวะ
พวกกูไม่เซาซีมึงก็ได้ แต่อย่าลืมว่ากูกับพอจออ่ะอยู่ข้างมึงนะเว้ยแท็ก
พวกกูรักมึงมากนะเว้ย ถ้ามึงมีเรื่องไม่สบายใจอะไร หรืออยากปรึกษาอะไรพวกกูอะ พวกกูพร้อมรับฟังเสมอเลยนะเว้ย
ขอบคุณนะเว้ย แต่เรื่องเนี้ย ต่อให้กูอยากจะบอกอะ กูก็ตัดสินใจเองไม่ได้อยู่ดีอะ
ฮัลโหลพี่พอใจ
เดี๋ยวกูไปแพ็คของต่อก่อนนะ ไปรษณีย์จะมาแล้วอะ
เฮ้ยมาเดี๋ยวกูช่วย
น้องเชียร์หาอะไรอยู่เหรอคะ
ว่าใส่โอเด้งอะเจ๊นี่ไม่เหลือสักใบเลยอะค่ะ
<laughs> ถ้ารีบใช้อะ ผมไปซื้อให้ก่อนได้นะครับ ผมเอารถมา เราสองคนอะ ไปด้วยกัน
เอาต่อกูยืมรถนะเว้ย
เฮ้ย อะไรวะ
พี่หยางอันนี้เร็ว
เออแล้วเราสองคนอะ
สินค้าที่ต้องซื้อวันนี้มีเต้าหู้ปลาเต้าหู้ชีสแช่แข็งเนื้อปูเทียมแช่แข็งถ้วยกระดาษโอเด้งแพ็ค50เนาะ
สัก5 แพ็คไหม
มา
เป็นเรื่องยาก
อันนี้ด้วยพี่หยาง นี่พี่หยางเจ๊วกี้ฝากซื้อไม้เสียโอเด้งด้วย
ไปถุงข้างในดีกว่า
พี่หยางพี่หยางเล่นอะไรเนี่ยมันใกล้เกินไปหรือเปล่าเนี่ย พี่คนเขามองกันหมดแล้ว รีบตามมาแล้วกันนะพี่ รอด้วยแหละ18 20อันนี้ไซส์24 คูณ 28แล้วก็อันนี้ด้วย30 คูณ 40ไปดูอย่างอื่นกันต่อ ไปพี่มัสตาร์ดขวดบีบ
มันยากมาเส
ขวดเดียวก็พอเนาะ
เธอยังไงที่ทำให้ฉันได้เข้าใจว่าคำว่ารักไม่ได้ยากเกินไป
น้ำซุปปลาแห้งมิลินใช่สาหร่ายทะเลปลาโอแห้งสไลด์ ปลาโอทองนี่ไง นี่ไง ส้มฮันนี่เมอร์คอตออสเตรเลียเนี่ยนี่ผมหยิบไม่ต้องดูเลยเนี่ยสดทุกอันเลยอ่ะพี่ดูดิเห็นปะนี่ไงแอปเปิลซาลูน่า
น่ากินจัง
เอาไปทั้งสอง
เห็นส้มแล้วนึกถึงช่วงแรกๆที่เราเจอกันเลยเนาะ
ที่ให้กูกินเปลือกส้มมานะ
โหพี่ก็ให้ผมกินเปลือกส้มเหมือนกันแหละ พี่หัวไชเท้า วันนี้หลังปิดร้านอะเราไปเล่นแคชวันกันปะ ผมอยากแก้มือจากรอบที่แล้วอะ
เอาดิ ถ้าแก้มือรอบนี้ไม่ดีอ่ะ คืนต้องแก้อื่นนะ
แก้อะไรอ่ะ
แก้ไขไง
เต้าหู้ปลา เต้าหู้ชีสแช่แข็งเอาปะ ชิกุวะ แล้วเจโบกี้พิมพ์มาดิชิวกุวะคืออะไรมันคือชิกุวะเต้าหู้รูปปลา ลูกชิ้นหมึกหรือลูกชิ้นปลาลูกชิ้นหมึกรวมกันเป็นลูกชิ้นปลาลูกชิ้นปลารูปปู
มีรูปปูด้วย
แล้วก็นี้ด้วยนี่เต้าหู้ปลาเห็นปะแต่ว่านี่ไม่ใช่รูปปูแล้ว
กินเยอะนะเรา
นี่ไงไข่เบอร์2พี่แล้วมันมีไข่เบอร์นี้ป่ะ082435 ไม่มีเหรอ
ไม่มี มีแต่เบอร์พี่อะ
โอ้
ทุกคนครับไปช่วยยกของที่รถหน่อยได้ไหมครับ
โอเคค่ะ
ได้ค่ะ
ไป
ไป
เดี๋ยวพี่เอาของไปเก็บก่อนนะ โอ๊ยโอ๊ย
เอ้ยพี่หยางเจ็บไหมอะ
เจ็บอะไรอะ แมววิ่งมาชนยังเจ็บกว่านี้อีก
แล้วพี่มายืนตรงนี้ทำไมเนี่ย ผมก็ไม่เห็นนะดิ
ก็จะมาช่วยถูพื้นต่อไง ต้องกลับบ้านแบบถุงมือเบสบอลไม่ใช่หรอ
เออ จริงด้วย งั้นเดี๋ยวผมรีบไปรีบมานะพี่ เจอกันครับ ฮัลโหลพี่หยาง
ว่าไง เพิ่งออกไปแป๊บเดียวเอง อย่าบอกนะว่าคิดถึงพี่แล้วอะ
พี่หยางก็เวอร์เกินปะ
แต่ว่ากูคิดถึงมึงแล้วจริงๆนะ
ผมก็คิดถึงพี่เหมือนกันนะ
ว่าแต่ โทรมามีอะไรอะ
อ๋อคือผมจะบอกพี่เฉยๆว่า ผมกำลังกลับแล้วนะครับ
กูรอนะ
เจอกันนะครับ พี่หยาง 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 พี่หยางพี่ พี่หยาง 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 ห้องไงดีวะห้องไงดีวะห้องไงดีวะ